ในการปรุงอาหารของชาวบุญนิยมหรือชาวอโศกนี่จะนึกถึงเรื่องคุณค่าเรื่องการเบียดเบียนเรื่องอะไรมาเป็นหลักเลยนะคะอันนี้งานเจของเรานี่เป็นงานบุญยวุฒิหมายเลขหนึ่งของชาวอโศกเลยเพราะฉะนั้นการสรรหาอาหารหรือว่าการสรรหาพืชผักหรือว่าวัตถุดิบต่างๆเราจะหาสิ่งที่ไร้สารพิษหรือว่าออร์แกนิกเท่าที่เราหาได้ในชุมชนของเราแล้วก็แวดวงเครือข่ายของพวกเราอันนี้แม้แต่ถั่วฝักยาวที่มาเนี่ยเป็นออร์แกนิกนะคะเป็น เครือข่ายของเราปาลุงให้ข้อมูลอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราจะสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดมาสำหรับงานเจแต่บางอย่างอย่างแตงกวาอย่างอะไรบางอย่างที่เราหาไม่ได้เราก็ต้องอาศัยตลาดอยู่อย่าง มะเขือเทศอะไรแบบนี้ก็ต้องยังอาศัยอยู่ก็ไม่ได้ว่าออร์แกนิก 100% หรอกเราก็เอาตามที่เราหาได้อะค่ะ
หารเนี่ยมันลดค่าใช้จ่ายได้ยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้ยถ้าอุทยานบุญนิยมเราถูกมากกับข้าวเราถุงละ20 25 บาทเนี่ยถือว่าถูกมากๆค่ะ100 บาทนี่ ครอบครัวหนึ่งอิ่มเลยนะคะถ้าเป็นกับข้าวเป็นแกงเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะอิ่มเลยข้าวกล้องเราก็ถุงละ10 บาทอย่างครอบครัวหนึ่งก็ 3-4 ถุงก็พอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ